สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ผมนายเอก superwichai นะครับ วันนี้เราจะมาแบบเร็วๆเร็วๆนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้เราได้สั่งของมาหนึ่งอย่างนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเรา unbox น้องบลายธ์ไปนะครับ วันนี้เราก็ต้องสั่งชุดมาให้น้องบลายธ์นะครับ การเงินมีปัญหา ใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่นะครับ นี่ เดี๋ยวลิงก์ร้านหรืออะไรจากร้านไหนเดี๋ยวผม บอกเพื่อนทีนะครับนี่ก็จะเป็น ชุดนักเรียนออก นักเรียนคอนแวนต์นะครับม.ปลายแล้วก็ชุดนักศึกษานะครับ เดี๋ยวเรา มาใส่ให้น้องๆเลยดีกว่า นะครับ เรามาดูตัวชุดนักศึกษานี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ชุดนักศึกษาแล้วกัน ผมเรียกไม่ถูก การทำอันนี้ซื้อจากประเทศไทยนะครับร้านในไทยนะครับ เขาบอกว่าไซส์น้องบลายธ์ใส่ได้ ด้านหลังนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แป๊กๆนะครับ ตรงเข็มขัดนี่เป็นเหมือนหนังเทียมนะครับ กระดุมสีเป็นเงินนะครับ ถือว่าโอเคครับเนี่ยเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกว่ากระโปรงอะไรนะครับ กระโปรงเขาเรียกกระโปรงอะไรอะ ทรงเอเหรอก็ทรงดินสอผมไม่รู้แหละอะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าน้องเราจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเราแกะให้ดูให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ชุดนี้จะเป็น ออกแนวม.ปลายครับ ก็จากร้านเดียวกันครับ เพราะว่าสั่งมาพร้อมกัน ก็ ไม่แน่ใจว่าเล่นกับพวก บาร์บี้ได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็ แขนยาวครับ ตัวเน็กไทนี่ แปะมานะครับ ตัวนี้แปะมา เป็นตีน ตุ๊กแก แป๊กๆนะครับ ตรงตัวเข็มขัดนี้ นะครับ เป็นเหมือนหนังเทียมนะครับ ไม่แน่ใจว่าลอกหรือเปล่า ทั้งสองตัวนะครับ ตัวกระโปรงทำเป็นจีบมานะครับ เก็บรายละเอียดมาได้โอเคนะครับ ด้านหลังก็เป็นตีนตุ๊กแกแป๊กๆนะครับ ถือว่าโอเคครับ แต่เนี่ย หนังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าลอกหรือเปล่า เพราะว่าผมเล่นตัวของ ฮอตทอยพวกเขาเรียกว่าชุดผ้าฮอตทอยพวก1:6ที่เป็นชุดหนังเนี่ยครับ ของสกาเลต เก็บไว้นานๆแล้วลอกหมดครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าลอกหรือเปล่า แต่ก็กันราคาครับ ไม่แพงมากครับ แต่เรียกถูกหรือแพงนี่มันแล้วแต่คนนะครับตัวนี้ก็ชุดประมาณ ชุดละ100ไม่ถึงครับ มีทอนนะครับ แต่ถ้าบวกค่าส่งอะไรก็น่าจะนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กับน้องดีกว่า
A few minutes later.
วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืม Subscribe นะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก superwichai แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ